ขอบคุณ ยืดไหมคะ
ก็ยืดอยู่นะ
ฉลองปิดเทอมเหรอคะ
ก็ไปเทอมแล้วอ่ะ
ปิดเทอมแล้วเหรอคะ
พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยว
ทำไมนะคะ
พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยว
ใครจะพาไปเที่ยว หนูจะไปเที่ยวไหน
ที่แปลกๆใหม่ๆ เอกมัยเลยเหรอ อ้าว แล้วทำไมตอนที่เพื่อนชวนหนูไปฮาร์เบอร์แลนด์ทำไมเราเอกมัยมันไกลล่ะ
ก็มันไม่ใช่วันหยุด อันนี้คือวันหยุด พี่ไม่เก็บแล้วพี่ไม่โอ้โหกินใหญ่ อิ่มแล้วเหรอคะ
ก็มันไม่จำกัดจานก็กินได้
สามจานแล้วเหรอคะสามจานแล้วเหรอคะ
ไม่อิ่มเลย
หรอ
แล้วก็อย่าลืมวาดรูปด้วยนะ วาดรูป นะแต่ว่ารูปยากเงิน
อันนี้น่ารักมากเลยนะ
เดี๋ยวหนูก็จะไปหยิบสาคูมากินเหมือนกัน
สาคู
แสดงว่าเองต้อง เก็บไอติม ผิดหวังในตัวเจ้ามากนะรู้ไหม ต้องใส่กะทิเยอะไปไหม อร่อย
คืออะไรคะ
ไม่รู้รสชาติแปลกๆหนูเคยกินอ่ะ อายุต่ำกว่า25
อ๋ออายุต่ำกว่า25 15หรือเปล่า อ๋อ 25
25อันนี้คือ 25
อ๋อนี่ก็ต่ำกว่า25
อะไรอะ เยอะมากใช่ไหมใช่ก็ได้ ใช่ก็ใช่
มาบ่อยไหมคะมาบ่อยไหมคะ
บ่อยนานๆครั้ง นานๆครั้ง เพราะตอนแรกมาบ่อยมากแต่ตอนนี้มานานๆครั้งแล้วเพราะว่าโรงเรียนอยู่ไกล รู้จัก ไหม ก็คือสิเพราะว่า ไม่ได้ดูจากโซเชียลมีเดียแต่ว่าเรามาแล้วเจอ <laughs> มาดิจะมาไหม
มาไหมคะ
มาดูนี่ดิ คิดดีใช่ไหม